สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับสูตรนี้ถูกมาแล้วหกงวดซ้อนนะครับวิธีคิดก็ง่ายๆนำผลออกของ เลขสองตัวล่างงวดที่แล้วนะฮะ มาคูณกันสองครั้งนะครับ เริ่มถูกตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกนะครับ งวดที่แล้วหกเจ็ด ออกหกเจ็ดนะฮะก็มาคูณหกเจ็ดอีกหนึ่งครั้งนะครับจะได้ ผลลัพธ์ ผลรวมก็คือสี่แปดเก้านะฮะเอาแค่หลักหน่วยนะฮะก็คือเลขเก้านะครับ เลขที่ออกคือ ข้างบนคือสี่เจ็ดแปดข้างล่างคือเก้าหนึ่งถูก เลขล่างนะฮะคือหลักสิบนะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับเก้าหนึ่งคูณเก้าหนึ่งได้สองแปดหนึ่ง เอาแค่เลขหนึ่งคือเลขท้ายนะฮะ ก็เลขที่ออกคือแปดหนึ่งสองนะครับ ถูกหลักสิบบนนะครับงวดวันที่หนึ่ง ตุลานะครับสี่หกคูณสี่หกได้หนึ่งหนึ่งหกนะครับ เอาแค่เลขท้ายก็คือเลขหกนะครับ เลขที่ออกคือสองศูนย์สองหกหกนะครับถูกเลขล่างนะครับ งวดวันที่สิบหก ตุลานะครับหกหกคูณหกหก ก็จะได้สี่สามห้าหกเอาแค่เลขหกนะครับ ผลออกคือสี่สี่หกสี่สี่ก็จะถูกหลักหน่วยของเลขบนนะครับสามตัวบนนะครับ แล้วก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สี่สี่คูณสี่สี่ได้หนึ่งเก้าสามหกเอาแค่เลขหกนะฮะ ก็จะผลออกคือเก้าห้าหนึ่งหกสามถูกเลขล่างนะคือหลักสิบนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกา ที่ผ่านมานะครับหกสามคูณหกสามได้สามเก้าหกเก้านะฮะเอาแค่เลขเก้าคือเลขท้ายนะครับ เลขที่ออกคือเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่ก็คือถูก หลัก ร้อยกับหลักสิบบนนะครับ แล้วเราก็มาคิดงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกคืองวดหน้าเร็วแล้วกันนะครับ เอ่อ สองตัวล่างของงวดที่แล้วก็คือหนึ่งสี่มาคูณหนึ่งสี่อีกหนึ่งครั้งก็จะได้เลข ผลรวมคือหนึ่งเก้าหกนะครับเอาแค่เลขหกคือเลขท้ายนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นเลขวิ่งบนล่างตัวเดียว ประจำวันที่หนึ่งธันวาก็คือเลขหกนะครับ แล้วสูตรนี้ก็จะไป ชนกับ สูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ คาดว่านะฮะ น่าจะ มาบนนะครับ คือถ้าไปชนถ้าเลขหกนี้มาบนก็จะไปชนกับ เลขวิ่งบนตัวเดียว ที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ ข้อควรระวังที่บอกไปว่าจะออกบนแต่ สถิติที่ผ่านมา ก็จะสลับระหว่างล่างกับบนนะครับอย่างเช่นงวดนี้ออกล่างแล้วก็ไปบนล่างแล้วก็ไปบน ล่างแล้วก็ไปบน แล้ว ถ้าตามสถิติของสูตรนี้ เลขหกต้องมาล่างนะครับ ถ้าตามสถิติของสูตรนี้ ถ้าไม่ไปชนกับ เลข วิ่งบนตัวเดียวที่เป็นเลขหกเหมือนกัน ที่นำเสนอไปก่อนอันนี้นะครับ ไม่แน่หกอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ โอเคครับผม ถ้าไม่นำสูตรมารวมกัน ก็อาจจะถูก เลขล่างนะฮะ ส่วนเลขบนเราก็เล่นข้างบนไปนะครับ โอเคครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอทุกคนที่มาชมคลิปนี้โชคดีถูกหวยรวยทรัพย์หมดหนี้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ